แคปซูลกาแฟเป็นรูปแบบของกาแฟสำเร็จรูปที่บรรจุอยู่ในแคปซูลขนาดเล็ก แคปซูลทำจากวัสดุต่างๆ เช่น อลูมิเนียม พลาสติก หรือกระดาษแข็ง และมักจะเต็มไปด้วยเมล็ดกาแฟบด หรือผงกาแฟ แคปซูลสามารถใช้กับเครื่องชงกาแฟแคปซูล ซึ่งจะบดและชงกาแฟโดยอัตโนมัติ แคปซูลกาแฟได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน และสามารถชงกาแฟได้หลากหลายประเภท ข้อดีของการใช้แคปซูลกาแฟได้แก่ สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน สามารถชงกาแฟได้หลากหลายประเภท รสชาติของกาแฟมักจะสม่ำเสมอ แคปซูลสามารถทิ้งได้ทันที หลังการใช้งาน ซึ่งช่วยลดความยุ่งยากในการทำความสะอาด ข้อเสียของการใช้แคปซูลกาแฟได้แก่ ราคาค่อนข้างแพง แคปซูลอาจผลิตจากวัสดุที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม แคปซูลอาจไม่สามารถใช้ได้กับเครื่องชงกาแฟทุกเครื่อง หากคุณกำลังมองหากาแฟที่สะดวกง่ายต่อการใช้งาน และสามารถชงกาแฟได้หลากหลายประเภท แคปซูลกาแฟอาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงราคาและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของแคปซูลกาแฟก่อนตัดสินใจซื้อ